สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ขอนำเสนอเรื่องราวและประวัติโดยย่อของอดีตนางเอกดังที่มากความสามารถอีกคนหนึ่งของวงการอย่างคุณฤทัยรัตน์อมตะวณิชสำหรับประวัติของเธอวนิดาวากิสคือชื่อจริงนามสกุลจริงของเธอนะครับตอนเข้าวงการใหม่ๆก็ได้ใช้ชื่อว่าฤทัยรัตน์อมตะวณิชซึ่งก็ใช้มาพักใหญ่จากนั้นก็ได้เปลี่ยนมาใช้ชื่อหทัยรัตน์อมตะวณิชและมีชื่อเล่นว่าดาเกิดเมื่อวันที่ 17 เมษายน ปี 2505 ปัจจุบันอายุได้ 62 ปี 7 เดือนเธอเกิดที่โรงพยาบาลมิชชั่นกรุงเทพเรียนจบจากโรงเรียนเซนต์จอห์นแล้วก็จบปริญญาตรีคณะรัฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยรามคำแหงสำหรับเส้นทางการก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงของคุณดาหทัยรัตน์เธอเริ่มเข้าวงการครั้งแรกจากการประกวดนางงามออก้าซึ่งเป็นการประกวดสาวงามเพื่อโปรโมทหนังฝรั่งเรื่องออก้าปลาวาฬเพชฌฆาตในปี 2520 ซึ่งคนที่ได้ตำแหน่งก็คือคุณปวีณาปิดเปียมกิจส่วนคุณดาหทัยรัตน์ก็ได้ตำแหน่งรองชนะเลิศต่อมาก็มีโอกาสได้แสดงละครของค่ายรัฐฟิล์มทีวีจากการชักนำของพันเอกพยุงพึ่งศิลป์ในปี 2521 ก็คือเรื่องเมียจำเป็นทางช่อง 5 ซึ่งคุณดาก็รับบทเป็นนางเอกส่วนละครที่ทำให้เธอเป็นที่รู้จักของแฟนๆก็คือละครเรื่องน้ำผึ้งขมแสดงคู่กับขุนนาถภูวนัยหลังจากนั้นเป็นต้นมาคุณดาก็มีผลงานการแสดงละครออกมาอย่างต่อเนื่องละครที่แสดงส่วนมากตอนแรกๆก็จะรับบทนางเอกเป็นหลักอย่างเช่นเรื่องในฝันนิทราสายันกามนิตวารเศรษฐีแล้วก็ยังได้รับเชิญในละครเรื่องเหยี่ยวราตรีและสี่แผ่นดินต่อมาก็หันมารับบทรองบทสมทบ บางครั้งก็เปลี่ยนมารับบทร้ายบ้างผลงานละครเรื่องล่าสุดก่อนที่จะหยุดรับงานแสดงไปในปี 2534 ก็คือละครเรื่องเขาวานให้หนูเป็นสายลับทางช่อง 3 คุณดาหทัยรัตน์มีผลงานการแสดงภาพยนตร์เรื่องแรกในปี 2522 ในบทรองก็คือเรื่องแผ่นดินแห่งความรักกำกับการแสดงโดยคุณชลินนันทนาครแสดงร่วมกับคุณราวินบุรารักษ์และคุณจารุณีสุขสวัสดิ์ หลังจากนั้นก็ได้มีผลงานการแสดงภาพยนตร์ออกมาอีกประมาณ10 กว่าเรื่องบทบาทส่วนมากก็จะเป็นนางเอกทั้งนางเอกเดี่ยวหรือนางเอกร่วมเช่นเรื่องเจ้านรกเรื่องเจ้าภูผาเรื่องมนรักลูกทุ่งเรื่องลำตัดลำเตะเป็นต้นสำหรับพระเอกที่แสดงด้วยบ่อยที่สุดก็คือคุณทูลหิรัญทรัพย์คุณดาหทัยรัตน์มีผลงานการแสดงภาพยนตร์เรื่องสุดท้ายในปี 2529 ก็คือเรื่องสิ้นสวาทหลังจากที่หยุดรับงานแสดงไปจากนั้นในปี 2535 คุณดาหทัยรัตน์ก็ได้ผันตัวเองมาเป็นผู้จัดละครในนามบริษัท Prince Production จำกัด ผลงานละครเรื่องแรกในฐานะผู้จัดก็คือละครเรื่องไฟโชนแสง หลังจากนั้นเธอก็ได้ผลิตผลงานละครออกมาในฐานะผู้จัดเกือบ 20 เรื่อง เช่นเรื่องสายรุ้ง คุณพ่อจอมซ่า สามีตีตราเป็นต้น จนมาถึงปี 2544 ก็ได้เปลี่ยนชื่อบริษัทเป็นบริษัทละครไทยจำกัด มีผลงานการจัดละครมาจนถึงปัจจุบันมากกว่า 20 เรื่อง เช่นเรื่องตามรักคืนใจ คลื่นชีวิต เกมร้ายเกมรักเป็นต้น คุณดาหทัยรัตน์ถือได้ว่าเป็นดาราอีกคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จทางด้านการแสดง ทั้งแสดงหนังแสดงละคร และในฐานะผู้จัดส่วนสถานะตอนนี้ก็โสดนะครับ แต่ในเรื่องของความสวยถึงแม้ว่าอายุอานามจะเข้าเลข 6 แล้วก็ตาม แต่ความสวยของเธอนั้นก็ไม่ลดลงเลย แล้วก็ยังสวยมากๆ ชีวิตก็มีความสุขดีนะครับ ไม่ได้เดือดร้อนอะไร สุขภาพร่างกายก็ยังคงแข็งแรงดีเช่นกันนะครับสำหรับเรื่องราวของคุณดาหทัยรัตน์อมตะวณิชถ้าหากว่ามีตรงไหนผิดพลาดอย่างไรนะครับ ก็ต้องกราบขออภัยด้วยสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ